มาชิมเบิ่งกันจ้า เดี๋ยวหาที่วางกล้องก่อนนะคะ นี่ ใช่ อาจจะดูแบบสวยๆหน่อยนะคะ คือแบบว่าเราก็แบบว่า ทีแรกก็ไม่อยากจะสวยมากอะ เพราะว่าเราก็พยายามเก็บความสวยเอาไว้นะคะ แต่แบบว่าคนมันแบบหน้าตาดีอะ มันก็แบบว่า มันก็ความสวยมันก็เปล่งประกายออกมาตลอดนะคะ นี่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ แบบหน้าสดๆเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ตรงดีจังเลยอะ นอนไปหนึ่งคืนยังไม่ยับเลยอะ หัวเรายืดเองนะคะเนี่ย ใช้น้ำยาบีบบีบเองนะคะ แต่นี่ก็จะใช้ชีวิตยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็จะลำบากหน่อย มันก็ต้องเอียงคออย่างนี้ใช่ไหม นี่อย่างเงี้ย โอ้ ทำอะไรก็ยากนิดนึงนะคะ จะกินอะไรก็แบบลำบากนิดนึงนะคะ คนจะรักสวยนะรักงามนะ มันจะลำบากนิดนึงนะ ที่จับไว้อย่างนี้นะคะ ก็ต้องทำท่าแบบว่าแปลกๆประหลาดไปนิดนึงนะคะ โอ้โห ดูดูดู นี่ โอ้ ผมก็เข้าปากนิดนึงนิดนึงนะคะ บางทีมีน้ำยาหลงเหลือนี่ผมก็กินไปด้วยนะคะ นะ ไส้ถั่ว อร่อยมากเลยอ่ะ อื้อหือ ลำบากนะ ลำบาก ชีวิตลำบาก ต้องลำบากแบบนี้ไปอีก 4 วันนะคะ ถ้าผมมันยืดมานะคะ มันก็ยังแบบมัดไม่ได้นะคะ อ่ะ นี่เรากินชิมเบิ่งแบบจริงจังแล้วนะคะ โอเค ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Popklin จะทำนะคะ เรียกอะไรดีอะ ขนมนะคะ แบบว่าใช้แป้งข้าวเหนียวดำทำนะคะ ดูสิ มันก็แบบแปลกประหลาดดีนะคะ มันก็เป็นแบบนี้นะคะ แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็ไส้ถั่วนะคะ เนี่ย มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แบบเป็นก้อนๆสีดำๆนะคะ วันนี้ทำสองจานเลยนะคะ ดูสิ สองจานเลย พอดีแบบว่าปั้นแป้งแล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ แป้งมันเลยแตกนะคะ แล้วก็ขี้เกียจมาปั้นใหม่ก็เลยแบบว่าทำทอดไปเลยนะคะ เพราะว่าเรากินเองนะคะ เราก็ไม่ต้องให้มันสวยอะไรมากมายหรอก กินๆเนี่ยอร่อยก็พอแล้วนะคะ มันก็จะแบบเป็นแบบแตกลายงาแบบบราวนี่อะ บราวนี่ก็ยังมีแตกลายงาอะไรอย่างนี้เลย เออ ไม่เป็นไรหรอก กินเอง